สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับแมงงอด ชาแนล กันอีกครั้งแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีวิธีการลบสัญลักษณ์รูปประแจนะครับ ที่หลายๆคนมีการเข้ามาสอบถามในกลุ่ม แล้วก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับลักษณะรูปประแจที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับสัญลักษณ์รูปประแจที่ขึ้นมานะครับ เป็นเพียงสัญลักษณ์แจ้งเตือนให้เรานำรถเข้าไป service ไปเช็คตามรอบเท่านั้นเองนะครับ สมาชิกท่านนี้ก็ขับรถมาประมาณ 454 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆ 500 กิโลแล้วละครับ ก็ต้องนำรถเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการแล้วละครับ ในส่วนของตรงนี้หากว่าออกมาจากศูนย์เช็ครถเรียบร้อยแล้วยังมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่แล้วแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าทางช่างน่าจะลืมลบให้เรานะครับ หลังจากที่ service รถให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะให้พี่หนุ่มพระนครของเรานะครับ มาแนะนำวิธีการลบรูปประแจตรงนี้ออกไปนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการ reset นะครับเมื่อถึงระยะนะครับเช่นใกล้ๆ500 โลหรือว่าใกล้ๆ5,000 โลนะครับมันจะขึ้นนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ เตือนว่าให้เข้าศูนย์บริการนะครับ ทางศูนย์แจ้งไว้อย่างนี้นะครับว่าวิธีการ reset ก็คือว่าเราจะต้องทำการ set trip ก่อนนะครับเขาบอกว่าทริป2แต่เพื่อความปลอดภัยผม set trip 1ด้วยและก็ทริป2ให้กลายเป็น0ก่อน นะครับ ตอนนี้เป็น0แล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้ววิธีการก็คือ ต้องกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้เหมือนเดิม ค้างไว้นะครับนับ1ถึง10เสร็จแล้วก็บิดสวิตช์ นะครับ แล้วก็บิดกลับอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดค้างไว้เหมือนเดิม จนกว่าตัว เครื่องหมายมันจะหายไปนะครับถ้าไม่หายก็ทำ2รอบ เห็นไหมครับหายละเรียบร้อย จบวิธีการ reset นะครับถ้าเราบิดมาก็จะไม่เป็นละนะครับ นะครับวิธีการ reset ง่ายๆแต่แนะนำให้เข้าศูนย์บริการนะครับถ้าคุณไม่เข้าศูนย์บริการ service ข้างนอกมันจะติดปัญหาเรื่องประกันขาดทันทีนะครับเนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมครับ วิธีการ reset นะครับ โอเคจบ ครับรอบขอบคุณครับ